คันนี้นะครับรับเข้ามานะครับ เบื้องต้นนะครับ เปิดกุญแจนะครับ ติดโค้ดนะครับ ติดโค้ดสิบสี่นะครับ เรามาดูกันนะครับ โค้ดสิบสี่เกิดจากอะไรนะครับหนึ่งก็ต้องเช็คลิ้นเร่งก่อนนะครับ อ่าลิ้นเร่งมีการ modify มานะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็มาไล่เช็คอีกทีนึงครับ เราแก้ชุดสายไฟตรงนี้นะครับ ที่เขาทำมานะครับ อ่าเรามาดูโค้ดครับ อันนี้ไม่ได้เสียบลบโค้ดอะไรเลยนะครับ โค้ดหายไปเลยนะครับ อ่ะ ให้น้องสตาร์ทครับ อ่ะรถสตาร์ทติดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเก็บสายไฟตรงนี้ให้อีกนิดนึงแล้วก็ส่งงานได้ครับ ที่เราทำการเก็บสายไฟแล้วต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูโค้ดนะครับ โค้ดไม่ขึ้นนะครับ อ่ะสตาร์ทมือเดียวนะครับ อ่ะสตาร์ทได้ปกตินะครับ อ่าเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ลิ้นเร่งนะครับ โค้ดสิบสี่นะครับ แก้สายไฟให้ใหม่นะครับ ก็สามารถเร่งได้ครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ทำการประกอบชุดสีแล้วส่งงานอีกทีครับ อันนี้เราก็ประกอบชุดสีเรียบร้อยนะครับ ก็ตามน็อตที่ให้มาเลย แล้วก็มาเปิดกุญแจดูอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนส่งงานนะครับ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ สตาร์ทมือเดียวนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย อ่า เราก็ให้ดูภาพรวมครับ ก็ประมาณนี้เลยก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่ง
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ